สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่ะมื้อนี้สิมาแจกสูตรหมักหมักไก่อ่าอยู่ร้านสิขายปีกไก่ทอดเนาะครับเนาะ นี่ปีกไก่มื้อนี้สั่งมาห้ากิโล สั่งมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็เฮาก็มาจีดตรงกลางออกแบบนี้เด้อครับเด้อ เออ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหมักหมักแล้วก่อนทอดเฮาก็สิคลุกคลุกแป้งทอดกรอบคลุกบางๆ อ่าทอด เอ่อไฟกลางอ่ามันก็สิเฮ็ดให้ เอ่อเหลืองงามน่ากินเนาะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวผมสิให้ทีมงานเขาเป็นคนหมักให้เบิ่งเอ่อว่า อ่าสูตรนี้หมักจังใดอันนี้คือปริมาณห้าห้ากิโลเด้อครับถ้าสมมุติว่าผู้ใดเฮ็ดกิโลหนึงก็ลดลงมาตามสัดส่วนที่ทีมงานผมสิปรุงให้เบิ่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ เอานี่ให้ผู้ซอยเบ้นเป็นคนปรุง
น้ำปลาหนึ่งหนึ่งช้อนครับ
อ่าน้ำปลาหนึ่งช้อน
ซีซีอิ๊วขาวสองช้อนครับ
อ่าซีอิ๊วขาวสองช้อนอันนี้ต่อห้ากิโลแล้วครับเด้อ
ครับ ทุกอย่างมันสิ อั่น หนึ่งช้อนต่อกิโลครับ แต่หั้นลูกพี่ผมบอกว่า อั่น ใส่ให้มัน balance กันครับ แต่หั้นน้ำปลามันต้องน้อยกว่าหมู่
อ่า ซอสฝาเขียวกับสองช้อนด้วยกัน อืม
แล้วก็น้ำมันหอยห้าช้อนครับ
อ่าตามด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยห้าช้อน สรุปก็คือช้อนละกิโล
น้ำตาลกิโลละสี่ช้อนครับ
อ่าน้ำตาลทรายกิโลละสี่ช้อนชาเด้อครับเด้อ บ่แม่นสี่ช้อนแกงเด้อช้อนชา
ผงชูรสสองช้อนต่อกิโลครับ
อ่าผงชูรสสองช้อนชาต่อหนึ่งกิโล
น้ำมันงาหนึ่งช้อนต่อกิโลครับ
อ่าใส่น้ำมันงาหนึ่งช้อนต่อหนึ่งกิโล หนึ่งช้อนหัวโตนี่ช้อนหัวโตนี่กับช้อนแกงนี่ปริมาณสำคัญเด้อครับช้อนแกงที่เฮาไอ้กินข้าวนั่นแหละ อ่าปริมาณมันสิซ้ำกันแต่ว่า อยู่ในร้านอาหารนี่เขาสินิยมใส่เป็นช้อนหัวโตเพราะว่ามันสิใส่ง่ายกว่า อ่า
แล้วก็งาครับ
อ่าแล้วก็งาขาว งาขาวหรืองาดำก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าอยู่เนี่ยใส่งาขาวเป็นหลัก
แล้วก็คนให้
อ่าแล้วก็
ทั่วครับ
หมักคนคนคน ขั้นตอนนี้นี่จักจักนาทีนี่เชฟ
ยี่ยี่สิบนาทีขึ้นไปครับ เพราะว่า
อ่า
น้ำหมักสิได้เข้าเนื้อครับ
อ่า คลุกให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที อ่า อย่าเอาแป้งไปคลุกใส่เด้อครับเด้อถ้าเอาแป้งคลุกใส่นั่น เอ่อมันอาจจะเฮ็ดให้ไก่เฮาเปรี้ยวได้ครับเพราะว่าแป้งมันถึงน้ำแล้วมันสิเฮ็ดเกิดปฏิกิริยาเฮ็ดให้เปรี้ยวได้ เฮาต้องคลุกตอนที่เฮาสิทอดครับ อ่าโอเค อ่าสูตรนี้ยังก็บอกเบิดแล้วเด้อครับเด้อแต่ว่าสูตรนี้นี่สิไปใส่กับไก่ย่างบ่ได้เด้อครับเด้อเพราะว่าไก่ย่างน่ะเฮาต้องย่างให้มันมีสีสันอีกอย่างหนึ่ง อ่า ใส่บ่ได้ อันนี้คือสูตรสูตรทอดนะครับบ่แม่นสูตรย่างอ่าถ้าสูตรย่างก็อีกอย่างหนึ่งครับผมโอเคครับขอจบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ